ท่านกำลังประสบปัญหานี้อยู่หรือเปล่าคะ หากคุณต้องการคนทำงานในสายอาชีพโลจิสติกส์ไม่ว่าจะเป็น Freight Forwarder Shipping สายเรือ Transport Warehouse หรือ Supply Chain บางครั้งการหาคนที่ตรงสายงานหาได้ยาก ใช้เวลานาน หรือบางทีสัมภาษณ์แล้วก็ไม่ตรงตามความต้องการ งานก็ต้องเดิน แต่คนไม่พอ ทำให้คุณเสียเวลาและต้องใช้ความพยายามมากขึ้น Deklogistics เราเข้าใจปัญหาของคุณเป็นอย่างดีค่ะ เพราะเราเป็นผู้เชี่ยวชาญในการหางานทางด้านโลจิสติกส์ครอบคลุมทุกตำแหน่งงาน ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง Sales Customer Service Document Operation หรือตำแหน่งอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับโลจิสติกส์ให้ Deklogistics ช่วยดูแลจัดหาคน ให้คุณได้คนอย่างตรงตามความต้องการ และพร้อมเริ่มงานกับคุณ เพื่อไม่ให้คุณเสียเวลาและโฟกัสกับงานของคุณได้อย่างเต็มที่นั่นเอง ถ้าคุณต้องการหาคนเก่งในสายงานโลจิสติกส์ให้ Deklogistics หาคนที่ใช่ให้ตรงตามความต้องการ สนใจใช้บริการสามารถ inbox มาสอบถามข้อมูลได้นะคะ ให้เราช่วยคุณสร้างทีม เพื่อขับเคลื่อนธุรกิจโลจิสติกส์ของท่าน